ทางปปชนะครับซึ่งในที่สุดแล้วนายนิคมไวยรัชพานิชนั้นประธานวุฒิสภาก็ถูกปปชชี้มูลความผิดต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปแล้วนะครับคำถามต่อมานะครับก็คือว่านายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานวุฒิสภานั้นจะทำหน้าที่ทูลเกล้าเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีตามมาตราเจ็ดได้หรือไม่ติดตามได้ในรายงานครับ
เป้าหมายของเครือข่ายอำมาตย์ความหวังสูงสุดยังอยู่ที่นายกรัฐมนตรีมาตราสามมาตราเจ็ดซึ่งขณะนี้เครือข่ายเหล่านี้กำลังเร่งเครื่องเดินเกมให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรพ้นไปจากรักษาการนายกรัฐมนตรีที่หลังมีการยุบสภาแล้วรัฐธรรมนูญบังคับให้นายกรัฐมนตรีต้องปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีต่อไป จนกว่าจะมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เข้ามาบริหารประเทศ แม้บัดนี้พวกเขายังจัดการกับนายกรัฐมนตรีไม่ได้แต่ยังมีดาบสองดาบสามจากปปชจากกรณีจำนำข้าวหรือแม้กระทั่งโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสองล้านล้านบาทที่รออยู่ และเมื่อเป้าหมายอยู่ที่การโค่นนายกรัฐมนตรีก็มีคำถามว่าแล้วใครคือผู้ที่มีหน้าที่ทูลเกล้าเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีซึ่งตามรัฐธรรมนูญกำหนดให้ผู้มีหน้าที่ทูลเกล้าเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีคือประธานรัฐสภา ซึ่งก็คือประธานสภาผู้แทนราษฎรคือนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ แต่เมื่อมีการยุบสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วคนที่จะมีหน้าที่ทูลเกล้าเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีก็คือนายนิคมไวยรัชพานิชประธานวุฒิสภาในฐานะรองประธานรัฐสภา ประเด็นอยู่ที่นายนิคมเพราะในขณะนี้นายสมศักดิ์ไม่ได้อยู่ในฐานะประธานรัฐสภาเพราะมีการยุบสภาไปแล้ว แล้วก็เป็นไปตามคาดหอกนั้นพุ่งตรงเข้าใส่นายนิคมแทนโดยคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ตัดสินให้นายนิคมประธานวุฒิสภามีความผิดฐานจงใจใช้อำนาจรวบรัดปิดการประชุมในการประชุมรัฐสภาเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มาของสวคำตัดสินดังกล่าวส่งผลให้นายนิคมต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันที จึงมีคำถามตัวโตๆตามมาว่าเมื่อนายนิคมต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีแล้วรองประธานวุฒิสภาซึ่งก็คือนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยนำขึ้นทูลเกล้าได้หรือไม่ ซึ่งยังไม่มีใครให้คำตอบได้มีเพียงกลุ่ม สี่สิบ สวและนักวิชาการเครือข่ายอำมาตย์เท่านั้น ที่พยายามนำเสนอต่อสาธารณะว่ามีข้อกำหนดอยู่ในรัฐธรรมนูญ แต่รัฐธรรมนูญกำหนดให้ประธานวุฒิสภาเป็นรองประธานรัฐสภาขณะที่นายสุรชัยเป็นเพียงรองประธานวุฒิสภาจะมาทำหน้าที่แทนประธานวุฒิสภาเพื่อทูลเกล้าเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีไม่ได้ ทีมข่าว ดี เอ็น เอ็น รายงาน